J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูมุกนะคะ วันนี้ครูมุกจะพาเด็กๆไปเรียนเกี่ยวกับการบูรณาการค่ะ อ่า หน่วยที่หนึ่งนะคะ เรามาโรงเรียนค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆหยิบใบงานนะคะ บูรณาการขึ้นมานะคะ อ่า หน้าตาจะเป็นเหมือนในคลิปวิดีโอเลยนะคะ อ่า เด็กๆหยิบใบงานขึ้นมาเลยค่ะ ใบงานบูรณาการนะคะ หน่วยที่หนึ่งค่ะ เรามาโรงเรียนนะคะ ให้เด็กๆเปิดมาหน้าที่หก อ่า เด็กๆจะรู้ได้ไงคะว่าเป็นหน้าที่หก ให้เด็กๆสังเกตนี่นะคะ มุมขวามือนะคะ ด้านล่างนะคะ ที่คุณครูชี้นะคะ นี่จะมีเลขหกบอกนะคะ อ่า ให้เด็กๆเปิดมานะคะ แล้วให้เด็กๆเขียนชื่อนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อของตัวเองในใบงานนะคะ เวลาที่นำมาส่งคุณครู คุณครูจะได้รู้นะคะว่าใบงานแผ่นนั้นเป็นของเด็กคนไหนนะคะ อ่ะ เจอไหมคะ ใบงานบูรณาการนะคะ อ่ะ ถ้าเจอแล้วนะคะ ต่อมาให้เด็กๆดูนะคะ ดูโจทย์นะคะ เดี๋ยวครูมุกจะอ่านให้ฟังนะ อ่ะ เขาให้เด็กๆเขียนเรียงลำดับตัวเลข หนึ่งถึงห้าสิบ พาน้องโบเดินทางไปโรงเรียนให้ถูกต้อง อ่ะ นี่น้องโบคือเด็กผู้หญิงที่ใส่ชุดสีแดงนะคะ โรงเรียนอยู่ตรงนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเติมเลขหนึ่งถึงห้าสิบกันเลย ให้เด็กๆเตรียมดินสอขึ้นมานะคะ เตรียมดินสอแล้วก็ยางลบขึ้นมา เดี๋ยวเราจะไปเติมตัวเลขกันเลย เราจะมาเริ่มที่น้องโบนะคะ อ่ะ น้องโบ อ่ะ มาดูสิคะ เขามีเลขอะไรมาให้เราคะ หนึ่ง ใช่ไหมคะ ต่อไปเป็น สอง อ่ะ ต่อไปเป็นเลขอะไรคะ สาม อ่ะ แล้วเลขอะไรที่หายไปคะเด็กๆ เลขสี่ใช่ไหมคะ ถูกต้องแล้ว ให้เด็กๆเติมเลขสี่ลงไปเลย อ่ะ คุณครูเติมแล้วนะคะ เด็กๆเติมหรือยังเอ่ย อ่ะ สี่แล้วต่อมาเป็น ห้า หก หกแล้วอะไรคะเด็กๆ อ่ะ เลขหกแล้วก็เลขเจ็ดถูกต้องแล้วค่ะ อ่ะ เติมเลขเจ็ดลงไปเลยนะคะ อ่ะ เจ็ดแล้วต่อมาเป็น แปด เก้า สิบ อ่ะ เลขสิบมีเลขอะไรบ้างคะ เลขสิบมีหนึ่งกับศูนย์ใช่ไหมคะ เลขหนึ่งอยู่ด้านหน้า เลขศูนย์อยู่ด้านหลัง อ่ะ ต่อไปสิบแล้วต่อไปเป็นอะไรคะ สิบแล้วก็ต้องเป็นสิบเอ็ดใช่ไหมคะ สิบเอ็ดมีหนึ่งกับหนึ่ง อ่ะ เด็กๆเติมเลขสิบเอ็ดลงไปนะคะ สิบเอ็ดมีหนึ่งกับหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งอยู่ด้านหน้า แล้วก็จะมีเลขหนึ่งอีกหนึ่งตัวอยู่ด้านหลังนะคะ อ่ะ ต่อไปสิบเอ็ดแล้วต่อไปเป็นอะไรคะ สิบสองมีหนึ่งกับสอง อ่ะ ต่อไป สิบสามมีหนึ่งกับสาม อ่ะ ต่อไปนะคะ สิบสี่มีหนึ่งกับสี่ อ่ะ ต่อไปเลขอะไรหายไปคะเด็กๆ อ่า ถูกต้องแล้วค่ะ สิบสี่แล้วก็ต้องสิบห้านะคะ สิบห้ามีเลขอะไรบ้างคะ สิบห้ามีหนึ่งกับห้านะคะ เลขหนึ่งอยู่ด้านหน้า เลขห้าอยู่ด้านหลัง เด็กๆเขียนให้ถูกช่องนะคะ แล้วก็เขียนตัวเลขให้ถูกต้องนะคะ ไม่สลับกับด้านนะคะ อ่ะ สิบห้ามีหนึ่งกับห้าแล้ว ต่อไปเป็นสิบหกมีหนึ่งกับหก อ่ะ ต่อไป สิบเจ็ดมีหนึ่งกับเจ็ด สิบแปดมีหนึ่งกับแปด สิบเก้ามีหนึ่งกับเก้า ยี่สิบมีสองกับศูนย์ อ่ะ ยี่สิบแล้วต่อไปเลขอะไรหายไปคะเด็กๆ อ่ะ ต่อไปต้องเป็น ยี่สิบเอ็ด เก่งมากค่ะ อ่ะ ยี่สิบเอ็ด มีสองกับหนึ่ง อ่ะ เลขสองอยู่ข้างหน้า เลขหนึ่งอยู่ข้างหลังนะคะ อ่ะ เติมได้เลยค่ะ ยี่สิบเอ็ด มีสองกับหนึ่งนะคะ อ่ะ ต่อไป ยี่สิบสอง มีสองกับสอง เด็กๆชี้ตามด้วยนะคะ ยี่สิบสาม มีสองกับสาม ยี่สิบสี่ มีสองกับสี่ ยี่สิบห้า มีสองกับห้า ยี่สิบหก มีสองกับหก ยี่สิบเจ็ด มีสองกับเจ็ด อ่ะ ต่อไปเป็นเลขอะไรคะที่หายไป อ่า ถูกต้องแล้วค่ะ ยี่สิบแปด นั่นเอง อ่ะ ยี่สิบแปด มีอะไรคะ มีสองกับแปด อ่ะ เลขสองอยู่ด้านหน้า เลขแปดอยู่ด้านหลังนะคะ ยี่สิบแปด มีสองกับแปดนะคะ เด็กๆ อ่ะ ต่อไป ยี่สิบเก้า มีสองกับเก้า สามสิบ มีสามกับศูนย์ สามสิบเอ็ด มีสามกับหนึ่ง สามสิบสอง มีสามกับสอง อ่ะ ต่อไปเติมเลขอะไรคะ อ่ะ สามสิบสามนะคะ สามสิบสาม มีสามกับสามนะคะ เลขสามอยู่ด้านหน้า แล้วก็จะมีเลขสามอีกหนึ่งตัวอยู่ด้านหลังนะคะ สามสิบสาม มีสามกับสามนะคะ เด็กๆ ต่อไป สามสิบสี่ มีสามกับสี่ สามสิบห้า มีสามกับห้า สามสิบหก มีสามกับหก สามสิบเจ็ด มีสามกับเจ็ด อ่ะ ต่อไปเติมอะไรดีคะ สามสิบเจ็ด แล้วอะไรคะเด็กๆ อ่า ถูกต้องแล้วค่ะ สามสิบเจ็ด แล้วก็ต้อง สามสิบแปด นะคะ เลขสามอยู่ด้านหน้า เลขแปดอยู่ด้านหลังนะคะ สามสิบแปด มีสามกับแปดนะคะ อ่ะ ต่อไป สามสิบเก้า มีสามกับเก้า สี่สิบ มีสี่กับศูนย์ สี่สิบเอ็ด มีสี่กับหนึ่ง สี่สิบสอง มีสี่กับสอง อ่ะ ต่อไปต้องเป็นเลขอะไรคะ สี่สิบสอง แล้วก็อะไรคะ อ่ะ สี่สิบสาม สี่สิบสาม มีอะไรบ้างคะ สี่สิบสาม มีสี่กับสามนะคะ เลขสี่อยู่ด้านหน้า เลขสามอยู่ด้านหลังนะคะ เด็กๆ อ่ะ ต่อไป สี่สิบสี่ มีสี่กับสี่ อ่ะ ต่อไปอะไรหายไปอีกแล้ว อ่ะ ต้องเติมอะไรคะ สี่สิบห้า ใช่ไหมคะ อ่ะ ให้เด็กๆเติม สี่สิบห้า ลงไปนะคะ สี่สิบห้า มีสี่กับห้านะคะ อ่ะ ครูมุกเติมแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ สี่สิบหก มีสี่กับหก สี่สิบเจ็ด มีสี่กับเจ็ด สี่สิบแปด มีสี่กับแปด สี่สิบเก้า มีสี่กับเก้า ห้าสิบ มีห้ากับศูนย์ อ่า เราก็ได้เติมตัวเลขที่หายไปนะคะ เรียงลำดับจากหนึ่งไปถึงห้าสิบแล้วนะคะ แล้วก็ได้พาน้องโบเดินทางไปโรงเรียนอย่างถูกต้องแล้วนะคะ อ่ะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนการนับตัวเลขด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆหยิบค่ะ อ่า หยิบใบงาน บูรณาการขึ้นมานะคะ แล้วเปิดมาหน้าที่เจ็ดนะคะ เด็กๆ อ่า ใบงานบูรณาการแล้วเปิดมาหน้าที่เจ็ดนะคะ ที่สำคัญเด็กๆอย่าลืมฝึกเขียนชื่อตัวเองด้วยนะคะ เราเป็นพี่อนุบาลสามแล้วต้องเขียนชื่อตัวเองได้แล้วนะคะ อ่ะ เปิดใบงานมาหน้าที่เจ็ดนะคะ แล้วก็เขียนชื่อด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เด็กๆว่าใบงานหน้านี้เขาให้เราทำอะไรกันเอ่ย อ่ะ เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ เขาให้ฝึกเขียนคำและฝึกอ่านคำ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าเขาให้คำอะไรเรามาบ้าง เดี๋ยวเราจะมาฝึกเขียนแล้วก็ฝึกอ่าน อ่ะ เดี๋ยวครูมุกจะพาเด็กๆไปอ่านก่อนเลย เด็กๆต้องชี้ในใบงานของตัวเองด้วยนะคะ ขณะที่ดูคลิปวิดีโอคุณครูนะคะ อ่ะ คำแรกเลยค่ะ เด็กๆชี้นะคะ มออะ มะ รออะ ระ มะ ละ มะ ละ อีกหนึ่งรอบนะคะ มออะ มะ รออะ ละ มะ ละ มะ ละ ต่อไปนะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ มออะ มะ รออะ ละ มะ ละ มะ ละ อ่ะ คำแรกก็ผ่านไปแล้วนะคะ ต่อมาเป็นคำที่สองนะคะ เดี๋ยวเราอ่านแล้วเราค่อยไปเขียนกันนะคะ เด็กๆ เด็กๆชี้ด้วยนะคะ กรออะ กะ บออะ บะ กระ บะ กระ บะ อีกหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ กรออะ กะ บออะ บะ กระ บะ กระ บะ อีกหนึ่งรอบนะคะ กรออะ กะ บออะ บะ กระ บะ กระ บะ คำต่อไปเลยค่ะ กรออะ กะ ทออะ ทะ กระ ทะ กระ ทะ อีกหนึ่งรอบนะคะ กรออะ กะ ทออะ ทะ กระ ทะ กระ ทะ อ่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ ช่วยกันนะคะ กรออะ กะ ทออะทะ กระทะ กระทะ อ่ะ คำสุดท้ายนะคะ รออะระ คออะงอคัง ระคัง ระคัง รออะละ คออะงอคัง ระคัง ระคัง อ่ะ รอบสุดท้ายนะคะ รออะละ คออะงอคัง ระคัง ระคัง อ่ะ เราก็ได้อ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวจะให้เด็กๆไปฝึกเขียนคำนะคะ เดี๋ยวเขียนไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันจากที่เขียนรอยปะคำแรกกันเลยนะคะ อ่ะ เด็กๆหยิบดินสอขึ้นมาเขียนพร้อมคุณครูได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ บรรทัดต่อไปเราจะต้องเขียนเองนะคะ อ่า เด็กๆต้องเขียนตัวแรกให้ตรงกับดินสอที่เขาให้มานะคะ มอม้า สระอะ รอเรือ สระอะ เด็กๆต้องเขียนให้เต็มบรรทัดแล้วก็ม้วนหัวให้ถูกนะคะ อ่ะ คำที่สองนะคะ มอม้า สระอะ รอเรือ สระอะ มออะมะ รออะระ มะระ มะระนะคะ อ่ะ คำสุดท้ายค่ะ อ่ะ เด็กๆเขียนให้สวยงามนะคะ ไม่ออกนอกเส้นนะคะ เขียนให้เต็มบรรทัดนะคะ อ่ะ คำที่สองนะคะ เดี๋ยวครูจะไปเริ่มเขียนรอยปะเลยนะคะ กอไก่ รอเรือ สระอะ บอใบไม้ สระอะ กอรออะกะ บออะบะ กระบะ กระบะนะคะ อ่ะ เด็กๆเขียนตามรอยปะได้เลยนะคะ เขียนให้สวยๆนะคะ อ่ะ บรรทัดที่สองที่เราต้องเขียนเอง เด็กๆก็ต้องเขียนให้เต็มบรรทัดนะคะ เขียนให้เต็มบรรทัดเหมือนคุณครูนะคะ อ่ะคำว่ากระบะนะคะครูมุกก็ได้เขียนเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวครูมุกจะไปเริ่มคำต่อไปกันเลยนะคะคำว่ากระทะนะคะ เราจะไปเริ่มเขียนตามรอยปะกันก่อนแล้วนะคะกอไก่รอเรือสระอะ ทอทหาร สระอะ อ่านว่ากระทะนะคะ เด็กๆเขียนให้สวยๆเต็มบรรทัดนะคะ เขียนให้เต็มบรรทัดนะ เด็กๆต้องสังเกตเส้นบรรทัดด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เส้นบรรทัดจะเป็นสีดำเข้ม เราต้องเขียนให้เต็มบรรทัดเลย อ่ะบรรทัดต่อไปเราก็ต้องเขียนเองนะคะ เด็กๆต้องฝึกเขียนให้สวยนะคะ เห็นไหมคะ ครูมุกเขียนเป็นตัวอย่าง ครูมุกก็เขียนเต็มบรรทัด เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องเขียนเต็มบรรทัด เหมือนกับตัวอย่างที่คุณครูทำให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆต้องรู้จักแล้วนะคะว่าเส้นบรรทัดเป็นอย่างไร เขียนเต็มบรรทัดเป็นอย่างไรนะคะ ต้องค่อยๆฝึกนะคะ อ่ะครูมุกก็เขียนวัน คำที่สามเรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะเป็นคำสุดท้ายนะคะ ระฆังนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มเลยนะคะ รอเรือ สระอา คอระฆังนะคะ คอระฆังเขาจะหัวแตกนะลูกดูดีๆนะคะ เขาจะคล้ายๆกับมอม้า แต่ว่าคอระฆังเขาจะหัวแตกนะคะ หัวเขาจะหยักนะคะ เด็กๆเขียนให้ถูกต้องนะลูก เขียนให้สวยๆนะคะ อ่ะบรรทัดที่สองครูมุกก็ต้องเขียนเองแล้ว เด็กๆก็ต้องฝึกเขียนเอง เขียนให้เต็มบรรทัดนะคะ เห็นไหมคะ ม้วนหัวแล้วลากขึ้นไปเลยนะลูก ให้เต็มบรรทัดนะคะ อ่ะคอระฆังหัวแตกนะคะ อย่าลืมนะคะ อ่ะคำว่าระฆังนะคะ เขียนให้เต็มบรรทัดนะคะ เด็กๆ อ่ะคอระฆังหัวแตกนะ เขียนให้เต็มบรรทัดเหมือนที่คุณครูพาเด็กๆเขียนเลยนะคะ เป็นตัวอย่างนะคะ อ่ะ โอเค ครูมุกก็เขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ เด็กๆเปิดใบงานมาหน้าต่อไปเลยนะคะ ใบงานหน้าสุดท้ายแล้วนะคะ เด็กๆของหน่วยที่หนึ่งนะคะ หน่วยเรามาโรงเรียนนั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เด็กๆว่าหน้านี้เขาให้เราทำอะไรนะคะ อ่ะ หน้านี้อุปกรณ์นะคะ เด็กๆต้องใช้สีระบายด้วยนะคะ ให้เด็กๆเตรียมสีขึ้นมาด้วยนะลูก อ่ะ เราไปฟังกันเลยนะคะ เติมอักษรภาษาอังกฤษที่หายไป พร้อมฝึกอ่านและฝึกเขียนคำศัพท์ อ่ะ เดี๋ยวครูมุกจะมาสอนเด็กๆเขียนตัว A นะคะ ทั้งพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็ก มีเด็กๆหลายคนยังเขียนไม่ถูกต้องนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลย ให้เด็กๆเตรียมดินสอขึ้นมานะคะ แล้วก็สีด้วยนะลูก แล้วเด็กๆก็ดูนะคะว่าคุณครูเขียนอย่างไร เด็กๆต้องเขียนให้ถูกนะคะ ต้องรู้จักพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่แล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ตัว A พิมพ์ใหญ่นะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ ตัว A พิมพ์ใหญ่นะคะ เขาจะต้องเขียนเต็มบรรทัดนะคะ นี่ค่ะ เส้นบรรทัดของเขาก็จะเป็นเส้นสีส้ม สองเส้นนี้ อ่ะ ครูมุกขีดให้เห็นแค่นี้นะคะ เด็กๆไม่ต้องขีดตามนะลูก ครูมุกจะขีดให้เห็นเส้นบรรทัดนะคะ เด็กๆจะได้เข้าใจนะคะ อ่ะ เราจะไปเขียนตัว A พิมพ์ใหญ่กันเลย ตัว A พิมพ์ใหญ่หรือว่าถ้าเป็นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ เด็กๆต้องเขียนเต็มบรรทัดนะคะ ถ้าเป็นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ เด็กๆต้องเขียนเต็มบรรทัดนะคะ อ่ะ เราไปเริ่มตัว A เลย อ่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ อ่ะ ขีดเฉียง นี่เราจะเริ่มจากข้างบนนะคะ ขีดเฉียงลงมา อ่ะ ฝั่งนี้ก็จะขีดเฉียงลงมา แล้วก็จะขีดกลางแบบนี้ เห็นไหมคะ เขาจะเขียนเต็มบรรทัด ดูเห็นไหมคะ นี่ อันนี้คือเส้นบรรทัดนะคะ เด็กๆ เด็กๆไม่ต้องขีดตามครูมุกนะ เขาจะเขียนเต็มบรรทัดนะคะ อ่ะ ต่อมา เริ่มตัวต่อไปกันเลยค่ะ ขีดเฉียงลงมา อ่ะ ขีดเฉียงลงมา แล้วก็ขีดตรงตรงกลางนะคะ ตรงกลางก็คือเส้นครึ่งบรรทัดนะคะ เราไม่ต้องไปสนใจนะคะ ตรงกลางเขาหมายถึงเส้นครึ่งบรรทัดนะคะ อ่ะ ตัวต่อไปนะคะ ขีดเฉียงลงมา ขีดเฉียงลงมา แล้วก็ขีดกลาง ขีดกลางก็คือขีดตรงกลางบรรทัดนะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ ขีดเฉียงลงมา ขีดเฉียงลงมา แล้วก็ขีดกลาง อ่ะ เห็นไหมคะ ตัวพิมพ์ใหญ่เขาเขียนเต็มบรรทัดนะคะ ต่อมาเราจะมาเริ่มกันที่ตัวพิมพ์เล็ก อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ครูมุกบอกแล้ว อันนี้คือเส้นบรรทัดที่เต็มบรรทัดใช่ไหมคะ ของตัวพิมพ์ใหญ่ แต่ตัวพิมพ์เล็กเราจะเขียนแค่ครึ่งบรรทัดเท่านั้นนะคะ นี่เขาจะมีเส้นครึ่งบรรทัดมาให้เรา เด็กๆเห็นไหมคะ มันจะเป็นเส้นจางๆค่ะ เส้นจะไม่เข้มเหมือนเหมือนเส้นเต็มบรรทัดนะคะ อันนี้คือเส้นครึ่งบรรทัด ให้เด็กๆจำไว้เลยนะคะว่า ตัวอักษรภาษาอังกฤษ ถ้าเป็นพิมพ์เล็กเราต้องเขียนครึ่งบรรทัดนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนครึ่งบรรทัดกันเลย ขีดตรงลงมา เห็นไหมคะ แค่ครึ่งบรรทัดเท่านั้นเอง เด็กๆไม่ต้องขีดจากข้างบนลงมานะคะ อันนี้แค่ขีดจากเส้นครึ่งบรรทัดลงมา อ่ะ แล้วก็โค้งไปข้างหลังแบบนี้ อ่ะ เราก็จะได้ตัว A ที่สวยงามแล้วนะคะ เด็กๆฝึกเขียนให้ถูกต้องนะคะ ต้องรู้จักสังเกตเส้นบรรทัดนะคะ อ่ะ ตัวต่อไปก็ขีดตรงลงมาเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็โค้ง เห็นไหมคะ ครูมุกไม่ได้เขียนเต็มบรรทัดเลย เพราะว่าเป็นตัวอักษรพิมพ์เล็กนั่นเองนะคะ เด็กๆ อ่ะ ต่อไปก็ขีดตรงลงมาค่ะ แล้วก็โค้งนะคะ ขีดตรงลงมา แล้วก็โค้ง ขีดตรงลงมา แล้วก็โค้ง อ่า เห็นไหมคะ ครูมุกเขียนตัว A พิมพ์เล็กแค่ครึ่งบรรทัดนะคะ อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปอ่านกันเลยก่อนที่เราจะไปเติมภาษาอังกฤษที่หายไปนะคะ อ่ะ เด็กๆสะกดตามคุณครูนะคะ C A T K cat แมว อีกหนึ่งรอบนะคะ C A T K cat แมว อ่ะ คำต่อไปนะคะ M A T M mat เสื่อ อ่า อันนี้คือเสื่อรองนั่งนะคะ เอาไว้ปูนั่งนะคะ เด็กๆ อีกหนึ่งรอบค่ะ M A T M mat เสื่อ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปเติมคำศัพท์ที่หายไปแล้วเดี๋ยวจะไปเขียนคำศัพท์กันเลยนะคะ นี่เราจะต้องมาเขียนตัว A ตามรอยปะก่อนนะคะ เด็กๆก็ขีดตรงลงมาค่ะ แล้วก็โค้ง อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเอาคำว่า cat แมวเนี่ยมาเติมลงในช่องว่างนะคะ ภาษาอังกฤษที่เขากำหนดมาก็คือตัวอักษรพิมพ์เล็กนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนตัวอักษรพิมพ์เล็กกัน เขียนแค่ครึ่งบรรทัดเท่านั้นนะคะ ให้เด็กๆสังเกตตรงนี้ค่ะ ที่คุณครูชี้จะมีเส้นบรรทัดบอก อันนี้คือเส้นครึ่งบรรทัดนะคะ อ่ะ เราไปเริ่มตัว C กันเลยค่ะ โค้งแค่ครึ่งบรรทัดเท่านั้นนะคะ เด็กๆคนไหนที่เขียนเต็มบรรทัดถึงเส้นนี้แสดงว่าเขียนผิดนะคะ จะเขียนแค่ครึ่งบรรทัด อ่ะ ต่อมาตัว A ค่ะ ครูมุกขีดตรงก่อนจากเส้นครึ่งบรรทัดลงมาถึงเส้นข้างล่าง แล้วครูมุกก็โค้งไปด้านหลังแบบนี้ อ่ะ เห็นไหมคะ ต่อไปตัว T นะคะเด็กๆ ตัว T พิมพ์เล็กเขาจะคอยาวนะคะ ถ้าตัวไหนคอยาวต้องขีดตรงให้เต็มบรรทัดเลย นี่ขีดแบบครูมุกเลยนะคะ แล้วก็ขีดขั้นกลางแบบนี้ค่ะ ขีดตรงขั้นกลางแบบนี้นะคะ ก็จะได้ตัว T พิมพ์เล็กแล้วนะคะ เด็กๆดูครูมุก แล้วต้องเขียนให้ถูกต้องนะคะ เพราะว่ามีตัวอย่างแล้วนะ อ่า ครูมุกพูดตลอดเลยนะคะว่าถ้าเป็นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่จะต้องเต็มบรรทัด แต่ถ้าเป็นพิมพ์เล็กต้องครึ่งบรรทัดนะคะ เห็นไหมคะ ตัว T ที่เขาเขียนเต็มบรรทัด เพราะว่าเขาเป็นพิมพ์เล็ก แต่ว่าเขาคอยาว เห็นไหมคะ เขาคอยาวขึ้นไป อ่ะ ต่อไปอีกคำหนึ่งนะคะ ให้เด็กๆเขียนตัว A ตามรอยประนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเอาคำศัพท์มาเติมในช่องสี่เหลี่ยมหรือช่องว่างนะคะ เขียนครึ่งบรรทัดนะคะ เพราะว่าเขาเป็นตัวอักษรพิมพ์เล็กนะคะ เด็กๆ อ่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ M นะคะ ครูมุกเขียนแค่ครึ่งบรรทัดนะคะ ครูมุกไม่ได้เขียนเต็มช่องนะคะ มีเส้นครึ่งบรรทัดบอกนะคะ เป็นเส้นจางๆ เด็กๆต้องรู้จักสังเกตนะคะ อ่ะ ต่อไปตัว A ค่ะ อ่ะ สุดท้ายตัว T นะคะ ตัว T พิมพ์เล็กเหมือนเดิมเลยค่ะ เขาจะคอยาวเต็มบรรทัดนะคะ แล้วก็ขีดขั้นกลางแบบนี้ค่ะ อ่ะ เราก็คัดคำศัพท์เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไประบายสีแมวกันเลยนะคะ อ่ะ ให้เด็กๆหยิบสีขึ้นมาค่ะ ระบายให้สวยงามเลยนะคะ อ่ะ ถ้าเด็กๆระบายสีเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมทบทวนคำศัพท์ แล้วก็ทบทวนตัวอักษรภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ทำการบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็อย่าลืมให้ผู้ปกครองถ่ายรูปนะคะ ส่งคุณครูประจำชั้นนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ